ได้มีโอกาสมาดูวิธีทำเห็ด เห็ดนางฟ้าเนาะ
เห็ดนางฟ้า เห็ดนางลม
เห็ดนางฟ้า เห็ดนางลม วิธี
คักคือเป็นนางฟ้านะ ในเห็ดตีนดำนะบ่
วิธีทำเห็ดนางฟ้า เริ่มแรก เริ่มต้น
ปกติเห็ดน้ำเผิ้งมันคายได้
อ๋อ
นอนบ่หลับเลยนี่นะ ดึงออกกะโหลกให้มันถือเผิ้ง เห็ดนะมันบ่เดิน
โอ้ย นี่มันนะ ยืนมาแล้วนะ
คายได้ลูก คายได้
ได้
เพราะมันนั่นน่ะ เอาลงมาเถอะ ที่ชะลดนั่นนะลูก รถที่พรนะ ที่เอาลงมานะ ที่ชะลด
ใช้ฟาง อันนี้ฟางข้าวอะไรเนี่ย ฟางข้าว ฟางข้าวอะไรก็ได้ใช่ไหม
ข้าวเหนียว
ฟางข้าวเหนียวอย่างเดียว อ๋อ
นี่นั่น
อย่าให้เด้อ คายเด้อ
เหยียบ เหยียบ
เออ
รดน้ำ แล้วก็ขึ้นเหยียบ หมักเหรอ นั่นเรียก
หมัก
หมัก
ขายหมัก
อ๋อ
เขาเรียกว่าผ้าใบอะ มาคลุม
ตามใจเด็กบ่ได้ แล้วจังมาลูก แล้วจังมา
มามี อบหลายบ่
หลายแล้วลูก
ฮัลโหล
สองแก๊ส
สองลัง จักรถ
แปด
แปดรถ อันนี้ได้
มาเย็บไว้
ฮะ
มาเย็บ กินบ่แกงหน่อไม้นะ
เย็บนะ
เย็บเอาไปไว้ให้นะคะครับ
ก็ต้องเย็บ
เย็บแล้วลูก ไม่น่าใส่เลย โอ้ย
ลงบ่ ลงบ่
ย่านโทรศัพท์นั่น โอ้ โทรศัพท์ตัวนี้
ไปหื้อตัวนั้นลง หื้อตัวนั้น อยู่สุดนี่ มันหนาตัวนี้นะ หื้อมาที่ตัวนี้ หื้อตรงนี้ หื้อลงไปตรงนี้ เดี๋ยวนี้ยังหมดตัวด้วย
ใช้กล่องใหญ่ กล่องมันเลือกกล่องยาวบ่ แล้วก็
บ่หรอ ไปจับมัน
แม่เฮ็ดมาเลยกันนะ
นี่แล้ว
มันคือเฮ็ดเป็ดเอาแท้
มีของ มีของ
คือเอานั้นอยู่ทางลุ่ม
ลุ่มบ่
ฮะ
ลุ่มบ่ สมมุติ อยู่ห้องก็ได้
มันคือคอยตัวน้ำ โทรศัพท์มันมีไว้เถอะ ฮะ ไว้อยู่ที่นะ มีบ่ไว้อยู่ได้ เรียบร้อย เดี๋ยวเรียบ
อันนี้ได้จักรถนะ
จ้ะ ได้แล้วบ่สองรถนะพอ
ผู้ช่วยมาช่วยเหยียบละ
ค่อย
น้ำมันคอย
อ๋อ อีกคนไม่มา
รถทิพย์
มันแน่นบ่
ลงนะ
เอาลงแล้วก็ แม่เฮ็ดนะเลิศนี่นะ
รดให้เปียกชุ่มเลยเหรอ ใช่ไหม ให้มันชุ่มทั่วแล้วก็ครอบหมัก
เปียก
หมักไว้ประมาณสักกี่วันน่ะ
4-5 วัน
หมัก
7 วันก็ได้
ฉีดน้ำหมัก ฉีดน้ำใส่ฟาง 4-5 วัน
อะไรเยี่ยมมีที่ให้ แล้วเธอขยับไหมนี่วะ เธอขยับไหมนี่วะ
บ่
ว่าเข็นฟางไปทำเห็ด
เอ้ย 3,000
เชื้อมันน่ะ
สองแก๊สดิ สองลัง
สองลัง อ๋อ
ได้ประมาณ 3,000 ก้อน
3,000 ก้อน ใช้ฟางรถ ใช้ฟางแปดรถอีแตน เอ๊ะ กระบะ หมักฟางแล้วก็ใส่อะไรนะ ใส่แป้งหมัก ผสมแป้ง หมักน้ำ
แก๊สหนึ่งบ่ล่ะ
ปูนขาวเหรอ จะโรยปูนขาว ผสมปูนขาว เดี๋ยวไปดู ดู
ยักเขาบอกโอ้ เด็กน้อยก็จะได้บ่ไม้ถูนะ
คนขี้เป็นก็จะได้เหรอ
บ่เว้านะเห็นจ้ะ เอ้ย สงสัยคนพากันเว้าขวัญเนาะ ไม้ถูก็บอกเฮ้อว่ะ ลุง ลืมเอาเฮ้อ แซ่บอยู่บ่ลอย
แซ่บอยู่บ่ลูก มันบ่คู่ มันบ่ได้ปรุง
เวลาไปซื้อเครื่องปรุงมาแล้วผัดเข้าแมคโครก็ โอ๊ย อย่าละ อย่าละว่ะ เวลาว่าสิเอาซื้อซอสซื้อที่เหลือมาปรุงจะดี
เราซื้อหมด ถ้าได้นะ ถ้าได้เจ็บ
ถ้าหน่อยเยอะเขาปูมันก็ดีค่ะ ขนาดอันนี้ก็ยังอันนั้นอยู่ ยังฟ้าวละแม่โคยั่วยั่วยั่วอยู่ เขาบางคนเขาเทาะลงโลด ไงอย่าไปบ่ายหน้าเจ้าของเด้อ คันมันกัด อายมันถือนะ ยับไป ยับไปลูก อายปุ๋ยมันถือแน่
ไป ไปไกลๆ
อันนี้เขาเรียกปูนอะไร
มาเด้อกับพี่ dao
เรียกปูนอะไร
หืม
ปูน
ปูนก็ปุ๋ย
ปูนก็ปุ๋ย ปูนขาวเหรอ
โดย
กับปุ๋ย ปุ๋ยยูเรียนี่เหรอ
ปุ๋ยขาวจะปุ๋ยคือเลย
ปุ๋ยยูเรียสิ
สูตรเนี่ย
สูตรอะไรไม่รู้
ไม่รู้ ปุ๋ยขาว เอิ้นว่าปุ๋ยขาว
ปุ๋ยขาวเหรอ อ๋อ นี่
อันนั้นปุ๋ย
ปุ๋ยปูน
เอาปุ๋ยนั่นแหละ
ปุ๋ยเอาเข้าได้บ่
ใส่ปุ๋ยด้วยอ๋อ
เอ้ยปูนกับปุ๋ย กับปุ๋ยอะไรเนี่ย ปุ๋ยขาว นั่นแหละ
ถามแล้วดู
เอาเสื้ออีสบอ
เอาเสื้ออีผงนะ
สองเลย
สองผงเลย
ปุ๋ยนะ
เอาก็อบ 2,000 สองแก๊สมาเดี๋ยวด้วยแล้ววะ
เอามาอีก นี่คือละปุ๋ยนะคะ
เอานี่ใส่
จักเลยจัก
ฮะ
จักมันไว้
อ๋อ อยู่หั่นน่ะ หางอยู่สิบน่ะ มีเฮอเขาเป็นเฮอ โอ้ย พออาหารน้องคืนค่ะ
เห็นไหม
แล้วก็ลบของล่อนะ ลบของล่อนะ
นี่ก็ลบนะ
อันนี้ลบของไผ่งา
ลบไหม
ลบลบ
ไปหญ้าใส่ลบกระหึ่มเลยไผ่หญ้านะ
ลบคลิปตลอดค่ะ
ลบคลิปอีลาถ่ายมันบ่มีบ่ เอ้า ก็เต็มไว้แท้ แล้วดอกไปแล้วบ่จะคลิปมันนี่นะ
ยังแล้ว เอ้ย นั่นนะ
แล้วโทรศัพท์เจ้าน้ำมันนะ
เอ้ย เอาโทรศัพท์มาถ่ายบ่
เออ จ้า โทรศัพท์ ค่อยโหยแล้ว ค่อยๆ แล้ว
หรือว่าสิดอกมันของเฮาไปเสื้อ เอ้ย ไปเสื้อเฮาแล้ว เอ้ย จังถ่ายรอบจังงาม
แล้วแต่
จังงาม ເອົາກັນ ເຮີດໄປເລີຍຄຸນ.
มันต้องมาถ่ายฝั่งนี้ มันถึงจะไม่ย้อนแสง ถึงจะดี
ຫຍັບໄປລູກ ຫຍັບໄປ. ດຽວກໍຫຍັບໄປທາງພຸ້ນນະລູກ. ເດ້ທາງພຸ້ນລູກ. ເປີດເດ້ ທີ່ນ້ຳ ມືບໍ່ມີນ້ຳມູນໝົດ. ແລ້ວມາຍ່າງທາງກາງລູກ.
ເທາະແລ້ວບັດນີ້
ເຈີໝູບໍ່ ໝູເດ້.
ປານອັນນັ້ນບໍ່ເອີຍ
ແຕ່ຕຸກໆເລີຍ.
ປານຕຸກໆແຟມິລີວະ.
ເວົ້າຫົວຂວັນເຂົາໄດ້ລານະ. ໂອ້ ຖ່າຍຄລິບຢູ່ກໍໄດ້ ພີ່ dao ຖ່າຍເອົາລົງ.
ພີ່ dao ຢ່າໄປເອົາລົງເມັດຍັງໄດ້ເບິ່ງ.
ອ້າວ ໝົດທ່າແລ້ວ ເອົາໃໝ່.
ແລ້ວນະທຸກຄົນ ລ້າງກະຊາມຮຽບຮ້ອຍບັດນີ້. ເບິ່ງເດີ ຊີວິດຕົວຈິງນະທຸກຄົນ ອອກກ້ອງບໍ່ແມ່ນອັນນີ້. ຊ່ວງອັນທຳງານທັງເຕັກນະເອີຍ ກ່ຽວເຂົ້າດຳນານະ. ແລ້ວຊິຖ່າຍເພື່ອເສບມັນກໍ
ຖອຍພຸ້ນລະ.
ຖ່າຍຄວາມດຸໝັ່ນ.
แล้วก็ผ่านไปอีก 1 วัน ดวงอาทิตย์ตกดิน มันก็ผ่านไป